สวัสดีครับกลับมาที่ช่อง MKR Auto อีกครั้งวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับ BYD Atto สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดรถยนต์ที่ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับประสบการณ์การขับขี่แบบหรูหราอย่างลงตัว Atto ได้รับความโดดเด่นมาตั้งแต่แรกในเรื่องขององค์การขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า และรุ่นใหม่นี้ก็ยกระดับวิสัยทัศน์นั้นไปอีกขั้น ดีไซน์ภายนอกมีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัย เส้นสายลู่ลมทำให้รถดูหรูหราและมีความโมเดิร์นจากทุกมุมมองด้านหน้าไฟหน้าเลดแบบคมชัดและกระจังหน้าที่โดดเด่นสะดุดตา ขณะที่ด้านหลังมีไฟท้ายเลดแบบเอกลักษณ์และกันชนที่ออกแบบให้เรียบหรูครบถ้วน เมื่อเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะพบกับความหรูหราที่แท้จริง พื้นที่กว้างขวางวัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังนุ่มสบายและสัมผัสได้ถึงความเอาใจใส่ในทุกจุด แผงหน้าปัดมาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ ดิจิทัลคลัสเตอร์และอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายทำให้การนำทางความบันเทิงและการตั้งค่ารถเป็นเรื่องง่ายไฟเลดบรรยากาศช่วยสร้างบรรยากาศอบอุ่นและน่าอยู่ ขณะที่กระจกพาโนรามาเปิดรับแสงธรรมชาติ ทำให้ห้องโดยสารสว่างและโปร่งทุกองค์ประกอบตั้งแต่คอนโซลกลางจนถึงแผงประตู ออกแบบมาเพื่อความสบายและสไตล์ ขุมพลังของ BYD Atto สองพันยี่สิบหก ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าล้ำสมัยที่ให้สมรรถนะยอดเยี่ยมและประหยัดพลังงาน การเร่งความเร็วราบรื่นและตอบสนองไวทำให้การขับในเมืองสนุกสนานและการเดินทางไกลสะดวกสบายรถมาพร้อมแบตเตอรี่ความจุสูงที่ให้ระยะทางไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และรองรับการชาร์จเร็วช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ความปลอดภัยถือเป็นสิ่งสำคัญ BYD Atto มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงครบครัน
นี่คือสคริปต์เวอร์ชันสั้นสองศูนย์ศูนย์
เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ
สองห้าศูนย์คำแปลเป็นภาษาไทยสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณครับ
และกล้อง สามร้อยหกสิบองศาเทคโนโลยีเหล่านี้ทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น
ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง เอ็ม เค Autos วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Mitsubishi Pajero Sport ปี
เพิ่มความ มั่นใจในการขับไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบนทางหลวง
สองพันยี่สิบหก SUV ระดับตำนานที่ถูกออกแบบใหม่
ประสบการณ์การขับขี่ของ Atto ดีขึ้นด้วยการควบคุมที่แม่นยำและช่วงล่างที่ปรับจูนมาอย่างดี
ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น รุ่นนี้ยังคงสืบสานสมรรถนะออฟโรดที่แข็งแกร่ง แต่ผสมผสานกับความหรูหรา
ดูดซับแรงกระแทกได้ดีพร้อมศูนย์แรงโน้มถ่วงต่ำตามแบบรถไฟฟ้า
และเทคโนโลยีใหม่ๆ ทำให้ใช้งานได้ดีทั้งในเมือง
ทำให้ควบคุมง่ายและมั่นคงในทุกโค้ง
และบนเส้นทางผจญภัย ดีไซน์ภายนอกมาในโฉมใหม่ที่โดดเด่น
เสริมกับความเงียบภายในห้องโดยสาร ทุกการขับขี่จึงรู้สึกนุ่มนวลและควบคุมง่าย
และทรงพลังเส้นสายคมชัดกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ พร้อมไฟหน้าเลดทันสมัย
ด้านเทคโนโลยี BYD Atto สองพันยี่สิบหก
ระยะความสูงจากพื้น
อัดแน่นด้วยฟีเจอร์ล้ำสมัยการเชื่อมต่อไร้สายทำให้สมาร์ทโฟนใช้งานร่วมกันได้ง่าย
และล้ออลลอยสปอร์ตย้ำชัดว่านี่คือ SUV ที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารหรูหรา
รองรับคำสั่งเสียงและอัปเดตซอฟต์แวร์แบบโอ
และสะดวกสบายมากขึ้นวัสดุคุณภาพสูงไฟสร้างบรรยากาศและเบาะนั่งที่ออกแบบเพื่อการเดินทางไกลแผงหน้าปัดดิจิทัล
ที เอช่วยให้รถทันสมัยอยู่เสมอระบบนำทางอัจฉริยะคำนึงถึงสภาพจราจรและประสิทธิภาพพลังงาน
และจออินโฟเทนขนาดใหญ่เชื่อมต่อทุกการเดินทางได้อย่างลงตัว
แนะนำเส้นทางที่เหมาะสมและช่วยประหยัดแบตเตอรี่ โดยรวมแล้ว BYD Atto สองพันยี่สิบหกเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสมรรถนะ
ขุมพลังมีให้เลือก ทั้งดีเซล ที่พัฒนาใหม่ และระบบไฮบริดมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่
ความหรูหราและความยั่งยืนรถคันนี้ออกแบบมาสำหรับคนที่ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีล้ำสมัยโดยไม่ละเลยความสะดวกสบายหรือสไตล์
ดับเบิลยู ดีรุ่นล่าสุดที่ปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางหลวงพื้นหิน หรือทะเลทราย Pajero Sport ก็พร้อมรับมือได้ทั้งหมด
ด้วยดีไซน์ภายนอกโดดเด่นภายในพรีเมียมขุมพลังไฟฟ้าล้ำสมัยและระบบความปลอดภัยครบครัน Atto ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การออกแบบรถยนต์ยุคใหม่
ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยระบบ ช่วยขับขั้นสูงเช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติ การช่วยควบคุมเลนระบบป้องกันการชนและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงเพื่อปกป้องผู้โดยสาร
ไม่ใช่แค่ SUV ไฟฟ้าแต่คือวิสัยทัศน์ขององค์การขับ เคลื่อนยุคใหม่
Mitsubishi Pajero Sport ปี สองพันยี่สิบหกไม่ใช่แค่ SUV ทั่วไป
ผสมผสานนวัตกรรมสไตล์และการใช้งานได้จริงอย่างลงตัว
แต่คือการวิวัฒนาการของตำนานที่รวมความแข็งแกร่งความ
ก้าวเข้าสู่อนาคตแห่งการขับขี่กับ BYD Atto สองพันยี่สิบหกและค้นพบมาตรฐานใหม่ของความหรูหราแบบไฟฟ้า
สะดวกสบายของครอบครัวและความพร้อมสำหรับการผจญภัยไว้ในคันเดียว